การเดินทาง ทางธรรมนั้น นั่นน่ะเพราะฉะนั้น การที่ว่าจิตสงบเข้ามาเนี่ยมัน คนที่ ทำจิตให้สงบได้โดยตรงโดยไม่ต้องการทำจิตให้สงบเนี่ยเป็นหัวใจหลัก เบื้องต้น จิตสงบเนี่ยเป็นหัวใจหลักเบื้องต้น เมื่อออกพิจารณากายเวทนา จิตสงบเห็นกายจิตสงบเห็นเวทนาจิตสงบเห็นความคิดดีชั่วไม่ดีไม่ชั่วจิตสงบเห็นธรรมอารมณ์ แล้วพิจารณามันจะเป็นภาวนามยปัญญาที่แท้จริงแล้วจิตที่สงบเห็นกายเห็นเวทนาเห็นความคิดเห็นธรรมอารมณ์นั่นน่ะจิตนั้นมันจะปล่อยวาง เห็นแล้วมันวิปัสสนานิดเดียวมันก็ชัดหมดเลยเพราะว่ามันมีสมาธิมันมีความสงบตั้งมั่นเป็นสมาธิแล้วมันเห็นกายเวทนาเห็นความคิดเห็นธรรมอารมณ์เห็นด้วยการพิจารณามันจะชัดมากมันจะไม่คิดยืดเยื้อ มันจะไม่ต้องใช้ปัญญามากแล้วปัญญามันจะแหลมคมมากเลย จิตสงบเห็นกายเห็นเวทนาเห็นความเห็นผมน้อมไปเห็นผมขนเล็บฟันหนังเนื้อเอ็นกระดูก น้อมไป เห็นผมขนเล็บฟันหนังเนื้อเอ็นกระดูก ถ้าไม่เห็นก็พิจารณาใคร่ครวญไปมันก็ปัญญามันก็เป็นปัญญาอย่างหนึ่งมันก็จะชัดเหมือนกันปัญญามันบางทีมันไม่เห็นเป็นภาพผมขนเล็บฟันหนังไม่เห็นเป็นภาพร่างกระดูกหรอกแต่มันก็จิตสงบแล้วมันก็ไปที่น้อมไปพิจารณา เรียกว่าปัญญาวิมุตติพิจารณาเทียบเคียงไปดูคนแก่เจ็บตายเต็มโลกเราก็แก่เจ็บตายหรือว่าพิจารณาผมขนเล็บฟันหนังเนื้อกระดูกไปเห็นเป็นส่วนส่วนส่วนไปพิจารณาไปแล้วเดี๋ยวจิตมันก็จะเห็นในจิตจิตมันก็จะยอมรับของมันแต่มันไม่เห็นเป็นภาพมันไม่เห็นเป็นโครงกระดูกเท่านั้นแต่มันก็ยอมรับได้ต้องพิจารณาซ้ำซากจิตมันก็จะปล่อยวางกายปล่อยวางความเห็นผิดในกาย ในลำดับที่มันไม่มีความสงบเลย ในลำดับที่จิตไม่มีความสงบตั้งมั่นเลยเนี่ย ถ้าใช้ปัญญามันก็เป็นปัญญาอบรมสมาธินั่นแหละ ก็ถ้าคนที่ทำความสงบได้โดยตรงไม่ได้บริกรรมพุทโธธัมโมสังโฆสัมมาหลังดูลมหายใจ โดยตรงแล้วให้จิตสงบเข้ามาโดยตรงไม่ได้นะมันจำเป็นต้องใช้ปัญญาอบรมสมาธิ ก็ความคิดมันฟุ้งซ่านนะความคิดน่ะนะ มันคิดแส่สายไปหาทุกข์หาโทษหาอะไรมันคิดไปหาคนอื่นบ้างคิดไปหาคนอื่นในทางความรักความชังในความหลง คิดไปหาวัตถุ ในทางความโลภความโกรธความหลงน่ะนะ หวังว่าก็คงจะรู้ วัตถุสิ่งของในโลกเนี่ยทุกสิ่งนั่นแหละ ถ้าเป็นไปเพื่อความโลภความโกรธความหลงนั่นน่ะก็มันคิดไปในทางกิเลสคิดไปในทางความโลภความโกรธความหลงคิดไปหาคนอื่นก็คิดไปในทางความรักความชังความหลงนั่นแหละ แล้วความคิดเนี่ยมันรุนแรงความคิดมันคิดไปในทางกิเลสแล้วมันรุนแรง เราจะทำจิตสงบเข้ามาโดยตรงก่อนไม่ได้เราจะทำจิตให้สงบเข้ามาโดยตรงให้สงบเป็นสัมมาสมาธิสงบตั้งมั่นเป็นสัมมาสมาธิเป็นผู้รู้ตื่นเบิกบานขึ้นมาโดยตรงไม่ได้เช่นนั้นน่ะ เราจำเป็น ที่จะต้องใช้ปัญญาอบรมสมาธิเข้ามา ก็คือพิจารณาวัตถุสิ่งของพิจารณาร่างกายคนอื่นซะก่อน ก่อนที่มันจะ เห็นโทษของความคิดนั้นก่อนที่มันจะเห็นโทษของความคิดความคิดในทางราคะในทางโทสะในทางความหลงที่มีต่อร่างกายคนอื่นนั่นน่ะ เราปราบ เราจะละวางมันกำหนดพุทโธกำหนดลมหายใจให้มันสงบไปโดยตรงมันไม่ได้เราจะปราบความคิดโดยตรงไม่ได้ด้วยสติด้วยสมาธินั่นน่ะ ด้วยความเพียรนั่นน่ะเราก็เลยจำเป็นต้องใช้ปัญญาอบรมสมาธิเข้ามา พิจารณาเห็นโทษว่าคนอื่นเขาก็ต้องแก่เจ็บตาย เห็นคนอื่นอย่างเดียวก็ได้บางทีมันเห็นคนอื่นแก่เจ็บตายแล้วมันก็น้อมมาว่าเราก็แก่เจ็บตายเหมือนกัน แล้วมันก็เห็นโทษของความคิดที่มันคิดไป แบบเนี้ยบางทีมันคิดในทำนองเนี้ยจิตมันก็สงบเข้าไปเลยมันสงบก็กำหนดรับรู้เสวยความสงบสุขของเรา กำหนดรับรู้ความสลดสังเวชความสงบนั้นกำหนดรับรู้ความสงบความสลดสังเวชนั้นนานๆไปมันก็จะสงบดื่มด่ำเข้าไปมันก็จะ เมื่อมันสงบเต็มที่แล้วเดี๋ยวมันก็จะตั้งมั่นเป็นสมาธิเป็นผู้รู้ตื่นเบิกบานขึ้นมา มันต้องเข้าใจ บางทีมันไม่ได้มันเห็นร่างกายคนอื่นแก่เจ็บตายเห็นวัตถุว่ามันพิจารณาเป็นเราจะโลภไปทำไมวัตถุธาตุ เราโลภปัจจัยเงินทองมากเราโลภวัตถุสิ่งของมากให้พิจารณาดูว่าเงินทองนั้นมันเป็นอะไรถ้าเผาแล้วมันก็เป็นขี้เถ้าเงินทองนั้นมันเป็นอะไรให้ใช้ความคิดพิจารณาปัญญาความคิดพิจารณาไปนั่นแหละคิดแบบเหตุผลนั่นแหละแต่คิดแบบเหตุผล คิดแบบธรรมะ คิดดูว่านั่นน่ะถ้าเงินทองเขาเอาไปเผาแล้วมันก็เป็นขี้เถ้าแล้วการที่ว่ามันละลายเป็นขี้เถ้าไปนั้นนั่นแหละคือความไม่เที่ยงความเป็นทุกข์ความไม่ใช่ตัวตน นั่นถ้ามันโลภปัจจัยเงินทองมาก วัตถุมันก็เป็นธาตุดินน้ำไฟลมเท่านั้นหรือร่างกายคนอื่นเรามีความคิดในทางราคะโทสะความหลงในร่างกายคนอื่นมากก็คิดดูสิร่างกายเขามีอะไรแล้วมีสิ่งปฏิกูลร่างกายเขาก็ต้องแก่ต้องเจ็บต้องตายนั่นน่ะเราเที่ยงไหมก็ไม่เที่ยง ก็นั่นน่ะถึงวันเวลาก็ เข้าลงไปเปื่อยเน่าผุพังลงไปนั่นน่ะมันก็ไม่เที่ยงเป็นทุกข์ไม่ใช่ตัวตน จะเห็นในทางความแก่ความเจ็บความตายก็ได้ นั่นน่ะ เห็นเสร็จแล้ว แล้วก็ให้มาเห็นโทษของจิต ให้มาพิจารณาให้เห็นโทษของจิตที่มันคิดไปหาคนอื่น ในทางความรักความชังความหลง ที่มันคิดออกไป โลภโกรธหลงในวัตถุมากๆนั่นน่ะ เนี่ยเรียกว่าพิจารณา กายข้างนอกพิจารณาวัตถุข้างนอกแล้วก็มาเห็นโทษของความคิดในลำดับที่เราใช้ปัญญาพิจารณาเช่นเนี้ย ลำดับที่เราไม่มีความสงบตั้งมั่นเป็นสมาธิเลยอ่ะเราใช้ปัญญาพิจารณาเนี่ยในลำดับเนี่ยให้เห็นความไม่เที่ยงความเป็นทุกข์ความไม่ใช่ตัวตน ของร่างกายคนอื่นของวัตถุสิ่งของนั่นน่ะ เราก็ให้เห็นโทษของความคิดของเรานั่นน่ะ ว่าความคิดของเรามันเป็นทุกข์มันเป็นทุกข์มันเป็นโทษมันคิดไปหาโทษนั่นน่ะ ในลำดับที่เราคิดพิจารณาอย่างเงี้ยเรียกว่าปัญญาอบรมสมาธินะ มันยังไม่ตัดจริงหรอก มันเป็นปัญญาอบรมสมาธิให้มันสงบตั้งมั่นเข้าไป มันยังไม่เป็นภาวนามยปัญญาที่แท้จริง ภาวนามยปัญญาที่แท้จริง จิตต้องสงบตั้งมั่นเข้ามาก่อนจิตต้องสงบตั้งมั่นเข้ามาเป็นหลักเลยเมื่อจิตสงบเข้ามาตั้งจิตสงบตั้งมั่นเข้ามาเป็นหลักแล้วเนี่ย จิตที่สงบตั้งมั่นนั้นก็ออกเห็นกายเห็นเวทนาเห็นความคิดดีชั่วไม่ดีไม่ชั่วจิตสงบตั้งมั่นเห็นธรรมอารมณ์นั่นน่ะ การบริกรรมพุทโธโดยตรงเข้ามากำหนดลมหายใจเข้ามาโดยตรงแล้วจิตสงบตั้งมั่นเข้ามาแล้วก็ออกเห็นกายเห็นเวทนาเห็นความคิดดีชั่วเห็นธรรมอารมณ์น่ะเห็นแล้ววิปัสสนาเนี่ยมันจะวิปัสสนาไม่ยืดเยื้อแล้วมันจะเห็นชัดมันจะปล่อยวางได้ โดยความเป็นแต่สักว่าเป็นสภาวะธรรม สักแต่ว่าเป็นไตรลักษณ์ไปเลยมันก็เห็นได้ง่าย ก็เลยจู่ๆเลยมาย้ำ ธรรมะตรงนี้ซะมากก็ต้องย้ำเนี่ย ก็มีผู้ปฏิบัติที่บางท่านไม่เข้าใจนะมันก็ต้องพูดย้ำๆเนี่ย ต้องพูดย้ำๆอยู่เสมอนั่นนะ เพราะว่าจะได้เข้าใจในข้อปฏิบัติ เนี่ยมันเป็นธรรมชั้นสูงสมาธิปัญญาเนี่ยมันเป็นธรรมชั้นสูงนะ โสดาบันจะเกิดขึ้นก็จากสมาธิจากปัญญานั่นแหละ ฟังอะไรก็ฟังให้มันเข้าใจ ฟังจับประเด็นให้มันได้ลำดับที่เราไม่มีสมาธิเลยอ่ะแล้วเราพิจารณากายเวทนาจิตธรรม นั้นอ่ะ มันเป็นปัญญาอบรมสมาธิ มันยังไม่ตัดจริงหรอก มันปัญญาอบรมสมาธิมันก็ปล่อยวางเข้ามาจริงเหมือนกัน แต่มันยังไม่เป็นภาวนามยปัญญาที่จะตัดจริงจัง จนกว่าว่าเราใช้ปัญญาอบรมเข้ามาแล้วหรือกำหนดพุทโธธัมโมสังโฆสัมมาหลังกำหนดลมหายใจเข้าออกจนจิตสงบเข้ามา หรือว่าใช้ปัญญาอบรมเข้ามามันมีความคิดรุนแรงเราก็ใช้ปัญญาอบรมสมาธิเข้ามาจนจิตมันหดตัวมันสงบเข้ามา เนี่ยนะ เมื่อจิตมันสงบเข้ามาแล้วเราก็ออกเห็นกายเห็นเวทนาเห็นความคิดเห็นธรรมอารมณ์ของเรา เห็นแล้วก็พิจารณาเนี่ย เพราะว่ามันมีจิตสงบไปเห็นกายเห็นเวทนาเห็นความคิดเห็นธรรมอารมณ์เห็นด้วยการพิจารณามันจึงตัดจริง มันก็จะตัดจริงเลย นั่นน่ะมันจะตัดจริงๆเลยแหละ การตัดนี่มันก็จะมันตัดกายตัดเวทนามันปล่อยวางกายปล่อยวางเวทนามันปล่อยวางความคิดปล่อยวางธรรมอารมณ์ได้มันก็ปล่อยวางปล่อยวาง ถ้าบุญวาสนา บารมีมันมีสูงมันก็ปล่อยวางเข้าถึงขั้นโสดาบันเลยใจผู้รู้มันปราศจากความเห็นผิดว่ากายเป็นตน ว่า ความสุขความทุกข์ในกายในจิตใจเป็นตน มันปราศจากความเห็นผิดว่าความคิดเป็นตนตนคือผู้รู้เนี่ย ไม่ใช่ความคิดมันปราศจากความเห็นผิดเลยแหละธรรมอารมณ์เป็นตนตนไม่ใช่ธรรมอารมณ์มันเห็นชัดใจผู้รู้แยกออกจากกายเวทนาแยกออกจากความคิดแยกออกจากธรรมอารมณ์แยกออกได้ แยกขาดออกไปในระยะการเวลาหนึ่ง ที่มันทำให้วิจิกิจฉาความลังเลสงสัยว่า มันเป็นสิ่งเดียวกันเนี่ย วิจิกิจฉาความลังเลสงสัยว่ามันเป็นสิ่งเดียวกันเนี่ยขาดหายไปจากใจเลยพร้อมกับความเห็นผิด มันแยกขาดออกจากกันเลยนะใจผู้รู้เนี่ยถ้ามันวิปัสสนาไปถ้ามันมีบารมีที่มันจะได้ความเป็นพระอริยบุคคลเป็นพระโสดาบันกันจริงๆไม่ใช่เรื่องเหลวไหลนะเนี่ย ธรรมะตรงเนี้ย ก็เกิดจากสมาธิจากปัญญา เกิดจากจิตที่สงบเห็นกายเห็นเวทนาเห็นความคิดเห็นธรรมอารมณ์เห็นแล้ววิปัสสนา ถ้ามัน จะมีบุญมีวาสนา ได้โสดาบันกันจริงๆเนี่ยเด็ดขาดลงไปนะใจผู้รู้เนี่ยมันจะแยกขาดออกจากความคิดนึกปรุงแต่ง ในชั่วระยะเวลาหนึ่งในชั่วขณะนั้นมันต้องขาดออก จากกันด้วยปัญญาจริงด้วยวิปัสสนาแล้วมันปล่อยวางขาดออกมาเลยมันปล่อยวางความคิดใจผู้รู้แยกขาดออกมาเลยในขณะนั้นเวลานั้นจนความสงสัยนี่ขาดหายไปเลย พร้อมกับความเห็นผิดก็ไม่มีเลย ใจผู้รู้ความลังเลสงสัย ความลังเลสงสัยว่าความคิดเป็นตนตนเป็นความคิดเนี่ย ไม่มีเลยความลังเลสงสัยหายไปเลยความเห็นผิดก็ขาดหายไปเลย ไม่มีความเห็นผิดว่าความคิดนั้นเป็นตนตนเป็นความคิดเด็ดขาดลงไปเลยใจผู้รู้เป็นใจผู้รู้จริงๆเป็นเอกเทศเป็นพุทโธธัมโมสังโฆเกิดขึ้นในใจ เป็นผู้รู้ตื่นเบิกบานด้วยปัญญา ด้วยภาวนาไมตรีปัญญาจากจิตที่สงบเห็นกายเห็นเวทนาเห็นความคิดดีชั่วไม่ดีไม่ชั่วเห็นธรรมอารมณ์เห็นแล้ววิปัสสนาเห็นแล้วพิจารณา ลำดับที่จิตสงบเห็นน่ะนะแล้วพิจารณาเนี่ยมันจะไม่ยืดเยื้อมันจะเห็นชัดปัญญามันจะแหลมคมมันต่างจากคนที่ไม่มีจิตที่สงบตั้งมั่นเป็นสมาธิแล้วไปเห็นกายเวทนา ด้วยการพิจารณานั่นน่ะ คนที่ไม่มีจิตสงบไปเห็นกายเห็นเวทนาเห็นความคิดเห็นธรรมอารมณ์ พิจารณานั่นน่ะ มันมีแต่ปัญญาไปพิจารณาเพียวๆอ่ะเรียกว่าปัญญาอบรมสมาธิเท่านั้น ถ้ามันปล่อยวางมันสงบเข้ามาแล้วเนี่ยสงบตั้งมั่นเข้ามาแล้วก็ออกไปเห็นกายเห็นเวทนาเห็นความคิดเห็นธรรมอารมณ์แล้ววิปัสสนาอีกทีหนึ่งทีเนี้ยแหละมันจะเป็นภาวนามยปัญญาที่แท้จริง จุดหลักมันอยู่ที่จิตที่สงบ ต้องทำจิตสงบให้เข้ามาก่อนด้วยคำบริกรรมด้วยกำหนดลมหายใจก็ตาม ต้องทำจิตให้สงบ เข้ามาก่อนให้ได้ เมื่อจิตสงบเข้ามาได้แล้ว หรือจะสงบด้วยปัญญาอบรมสมาธิก็ตามพิจารณาให้เห็นโทษของ ความคิดในทางราคะโทสะความหลงในร่างกายคนอื่น ในทางโลภโกรธหลงในวัตถุมากๆก็ให้เห็นโทษให้เห็นว่าคนอื่นก็ต้องแก่เจ็บตายวัตถุก็มีแต่ธาตุดินน้ำไฟลมแล้วก็มาเห็นโทษของความคิดหรือว่าบางคนไม่ไปพิจารณาร่างกายคนอื่น จิตมันคิดถึงร่างกายคนอื่นในทางราคะโทสะในทางความหลงมันคิดไปในทางโลภโกรธมันคิดไปในทางความโลภโกรธหลงในวัตถุธาตุ ถ้าไม่ไปพิจารณาร่างกายคนอื่นเป็นเห็นเป็นความแก่เจ็บตายไม่พิจารณาเป็น วัตถุธาตุ เห็นเป็นดินน้ำไฟลม เราจะพิจารณาความคิดให้เห็นโทษของความคิดเลยก็ได้แต่มันต้องใช้ขันติความเพียรมากความอดทนมาก พิจารณาเห็นโทษของความคิดจนจิตสงบลงไปเลยมันปล่อยวางความคิดจนจิตสงบตั้งมั่นเข้าไปเมื่อจิตสงบตั้งมั่นเข้าไปก็พักเสวยอยู่ที่ความสงบนั้น เมื่อพักอยู่เสวยในความสงบสุขนั้นพอสมควรมันก็รู้ว่ามันไม่มีความคิดเมื่อจิตที่สงบนั้นน่ะ พักเสวยสงบพอสมควรแล้วแต่ว่าเราจะพักเสวยความสงบสุข มันจะมีกำลังอยู่ได้นานขนาดไหนถ้ามันมีกำลังน้อยมันก็อยู่ไม่ได้นาน เมื่อจิตสงบแล้วก็ น้อมออกมาให้มันเห็นกายเห็นเวทนาหรือเห็นความคิดดีชั่วไม่ดีไม่ชั่วเห็นจิตเห็นธรรมอารมณ์เห็นแล้ววิปัสสนาเนี่ย ทีนี้มันมีสมาธิเป็นบาทฐานแล้วมันเห็นกายเห็นเวทนาเห็นความคิดดีชั่วไม่ดีไม่ชั่วเห็นธรรมอารมณ์เห็นแล้วมันวิปัสสนาเนี่ย ทีนี้มันจะวิปัสสนามันจะคมมันจะไม่ยืดเยื้อ แล้วมันก็ปล่อยวางได้จริง ถ้าเรามีวาสนาที่มันจะได้ ระหว่างที่เดินสติเดินสมาธิเดินปัญญาเนี่ย เรียกว่าเราเดินทาง จิตของเราน่ะมันเป็นของละเอียดมันมาเกาะอยู่กับของหยาบ แล้วมันทำให้ของหยาบคือสเปิร์มของพ่อไข่ของมารดาเนี่ยก็เลยก่อเป็นรูปร่าง อยู่ในท้องมันแล้วก็ก่อเป็นรูปร่างเป็นตัวจิงเหลนขึ้นมาก่อนจนคลอดออกมาจนก่อตัวเป็นรูปเป็นร่างอาศัยข้าวปลาอาหารขนมนมเนยอุปถัมภ์บำรุงมา จนปรากฏเป็นรูปร่างใหญ่โตขึ้นมาจนบัดนี้ นั่นน่ะ เพราะว่ามันก็อาศัยของละเอียดนั่นน่ะเป็นเหตุเป็นปัจจัยอยู่ภายในเพราะของละเอียดนั้นมันยังไม่เกิดมรรคญาณย้อนดับทำลายตัวมัน เข้าสู่สภาวะพระนิพพานน่ะ มันจึงต้อง มันก็เลยมีการเดินทางทางจิตไม่มีหยุดนับภพนับชาติไปท่วนมาเนี่ย มันเลยเกิดการเดินทางทางจิตไม่หยุด การเดินทางทางจิตเนี่ยมันก็เหน็ดเหนื่อยเวลา การเกิดทุกข่าวเป็นทุกข์ล่ำไปเกิดมาแล้วก็ต้องแก่ต้องเจ็บต้องตาย มาได้รับความเสวยความทุกข์กายความทุกข์ใจไม่มีหยุด เศร้าโศกเสียใจถึงการเวลา อำลาโลกลาจากกันไปก็ลาจากกันไปด้วยความทุกข์ความโศกนั่นแหละ เพราะฉะนั้นการเดินทางทางจิตเนี่ย มันเหน็ดเหนื่อยเวลา มันพอแล้ว ให้จิตนั้นมันมาเดินทางทางธรรมซะ มาเดินทางทางธรรมซะ เดินทางมีศรัทธาเป็นหัวหน้าเป็นหัวจักรแล้วก็ ศรัทธาเป็นผู้นำความเพียรมาความเพียรเป็นผู้นำสติสมาธิปัญญามา อย่างนี้ สติอยู่ในกายเวทนาจิตธรรมของเราเนี่ย หัดเดินทางทางธรรมของเรา เมื่อของละเอียดมันมาเกาะอยู่ของหยาบทีนี้ให้มันมาเจริญสติสมาธิปัญญา ให้มันมาเจริญสติสมาธิปัญญาเดินทางทางธรรม เจริญสติสมาธิปัญญาในของหยาบคือร่างกายหยาบๆคือเวทนาหยาบๆความสุขความทุกข์ในกายในใจก็เป็นของหยาบๆมันไม่ใช่สภาวะของตนจริงๆหรอก เดินสติเดินสมาธิเดินปัญญาลงในความคิดดีชั่วลงในการรับรู้ความคิดสลายความคิดวิญญาณออกไป ลงสู่ไตรลักษณ์ของมัน ต้องเน้นว่าพิจารณาให้เห็นไตรลักษณ์ ให้เห็นความชัดเจนว่ามันไม่เที่ยงยังไง ร่างกายความคิดวิญญาณการรับรู้ความคิดธรรมอารมณ์มันไม่เที่ยง สิ่งเหล่านี้มันไม่ใช่เรื่องเหลวไหลนะ ขอให้ตั้งใจทำกันจริงๆเถอะ แล้วเรานั้นน่ะ มันก็จะสุดยอดของเรา มันจะเป็นการเดินทางการเดินทางทางจิตนั้นภพชาติการเดินทางทางจิตนั้นก็จะสั้นเข้ามา เพราะว่ามันมาหัดจิต เดินมรรค เดินตามทางสายของธรรมะ เดินทางทางธรรม ทางสติเดินทางทางธรรมเดินทางทางสติธรรมทางสมาธิธรรมทางปัญญาธรรมพิจารณากายเวทนาจิตธรรมของเรา สลับกับทำความสงบสลับกันพิจารณากายเวทนาจิตธรรมพิจารณาความคิด อย่างที่บอกคนที่จะได้โสดาบันนะถ้ามันมีบุญวาสนาเนี่ยจิตมันจะแยกตัวออกอย่างเด็ดขาดด้วยปัญญาที่แหลมคมเห็นว่าความคิดเนี่ยเป็นไตรลักษณ์จริงๆความคิดเนี่ยไม่เที่ยงจริงๆเห็นว่าไม่เที่ยงก็ไม่เที่ยงจริงๆลงไปและไอ้สิ่งที่ไม่เที่ยงนั้นน่ะมันเห็นว่าไม่เที่ยงจริงจังลงไปอย่างเด็ดขาดขั้นโสดาบันแล้วก็มันจะปล่อยวางความคิดขาดแยกตัวออกไปนะใจผู้รู้เป็นใจผู้รู้ ไม่ใช่ความคิดเด็ดขาด จะเห็นความแปรปรวนเป็นทุกข์หรือเห็นความไม่ใช่ตัวตนของความคิดก็ได้ สรุปคือมันเห็นเป็นสภาวธรรมแล้วก็เห็นเป็นไตรลักษณ์ เห็นลักษณะของความคิดดีชั่วก่อนไม่ดีไม่ชั่ว อันนี้พูดถึงพิจารณาจิต จนจะได้พระโสดาบันเนี่ย พิจารณาจิตพิจารณาความคิดดีชั่วไม่ดีไม่ชั่วพิจารณาจนได้โสดาบันพิจารณาจนมันปล่อยวางขาดออกไปนะ พิจารณาให้เห็นอะไร ให้เห็นว่าสภาวะลักษณะของความคิดดีชั่วไม่ดีไม่ชั่วนะมันมีลักษณะของสภาวะธรรมมันมีลักษณะเป็นตัวของมันแล้วก็ เมื่อเห็นลักษณะของความคิดแล้วก็ให้เห็นลักษณะของความไม่เที่ยงของมันถ้าปัญญาจิตที่สงบถ้ามันเห็นจับความคิดจับจิตจับความคิดได้ มันเห็นแล้วมันวิปัสสนา วิเคราะห์ในหลักไตรลักษณ์สามคือไม่เที่ยงเป็นทุกข์ไม่ใช่ตัวตนมันเห็นไม่เที่ยงจริงจังลงไปแล้วก็มันจะปล่อยวางขาดเลย ถ้ามันเห็นไม่เที่ยงระดับที่มันเป็นมรรคเป็นปัญญาธรรมที่คมกล้าจริงๆ ถ้ามันเห็นกันเด็ดขาดด้วยการใคร่ครวญพิจารณาจิตจดจ้องจับความคิดดีชั่วไม่ดีไม่ชั่วอะไรจิตมันเห็นจิตสงบแล้วจิตเห็นความคิดดีชั่วไม่ดีไม่ชั่วจิตมันเห็นมีจิตเห็นมันมีจิตเห็นมันมีจิตมันมีจิตมันมีจิตเห็น มันไม่ได้มีความรู้สึกนึกคิดเห็นนะ มันมีจิตเห็นจิตเห็น แล้วก็มีการใคร่ครวญพิจารณามันจะเป็นภาวนามยปัญญามันไม่ได้เห็นด้วยความรู้สึกนึกคิดนะถ้ามันเห็นด้วยความรู้สึกนึกคิดอย่างเดียวอ่ะ มันไม่มีจิตที่สงบตั้งมั่นเห็นนั่นน่ะมันจะไม่ตัด การที่มันจะตัดความคิดได้นั่นน่ะมันจะตัดความคิดด้วยปัญญาปัญญาญาณมันจะแหลมคมมันจะเห็นว่าความคิดนั้นไม่เที่ยง จิตปล่อยวางขาดลงไปจริงๆจิตเป็นจิตเป็นผู้รู้จริงๆนั่นน่ะ ปราศจากความเห็นผิดจริงๆว่าความคิดเป็นตนตนเป็นความคิด ความลังเลสงสัย หายไปเลย ใจผู้รู้เป็นใจผู้รู้ไม่ใช่ความคิดเด็ดขาดด้วยความคิดเป็นเงาของตนเท่านั้น มันก็จะยืนตัวเป็นผู้รู้ตื่นเบิกบานเป็นเอกเทศอยู่อย่างนั้น ระยะกาลเวลาหนึ่ง นั่นน่ะ พอจะให้รู้ว่า สังโยชน์สามมันขาดหายไป นั่นน่ะสมุจเฉทประหารมันเกิด มันประหารสังโยชน์สามออกไปเลยไม่มีความลังเลสงสัยความเห็นผิดก็ขาดหายไป ใจผู้รู้เป็นใจผู้รู้ นะลักษณะจิตที่จะเข้าขั้นมรรคเข้าขั้นมรรคผลน่ะมันจะเป็นเช่นนั้น นี่คือ การเดินทางทางธรรมมันต้องเป็นอย่างนั้นการเดินทางทางธรรมทางสติธรรมทางสมาธิธรรม ทางปัญญาธรรมมันต้องเป็นอย่างนั้น จิตสงบเห็นความคิดดีชั่ว แล้วก็ไม่ใช่เห็นเฉยๆเห็นแล้วมีวิปัสสนาเห็นด้วยการพิจารณาลงสู่ไตรลักษณ์สามลงสู่ในหลักสามมันถึงจะเป็นปัญญาญาณ ปัญญาญาณของโสดาบันมันจะเกิดขึ้นเมื่อใดมันเห็นความคิดดีชั่วไม่ดีไม่ชั่วมันเห็นไม่เที่ยงจริงจังลงไปแล้วก็ จนใจผู้รู้นั่นน่ะ ใจผู้รู้ที่สงบตั้งมั่นแล้วก็เห็นความคิดดีชั่วไม่ดีไม่ชั่วเห็นด้วยวิปัสสนาเห็นด้วยการใคร่ครวญพิจารณานั่นแหละ โดยการคิดใคร่ครวญนิดนึง จิตที่มันสงบ จิตที่มันสงบตั้งมั่นเห็นความคิดดีชั่วไม่ดีไม่ชั่ว เห็นด้วยการพิจารณานั่นน่ะ เมื่อมันจะเป็นการพิจารณาไม่ยืดเยื้อ เพราะเหตุใด เพราะว่ามันมีจิตที่สงบตั้งมั่นเป็นสมาธิเห็นความคิดดีชั่วไม่ดีไม่ชั่วถ้ามันไม่พิจารณากายพิจารณาเวทนาก็พิจารณาจิตถ้าไม่พิจารณาจิตก็พิจารณาธรรมอารมณ์ดู มันจะพิจารณาอะไรก็ได้มันจะได้โสดาบันได้หมดอะ ก็เคยพูดละเอียดไปบ้างแล้วล่ะ ว่าพิจารณากายได้โสดาบันมันจะได้ไง อันนี้พูดถึงว่าพิจารณาจิตจนได้โสดาบันเนี่ย ถ้า ความเห็นผิดความลังเลสงสัยมัน ในใจผู้รู้มันขาดออกจากความคิดแล้วก็ ความคิดเป็นความคิดใจเป็นใจจริงๆใจผู้รู้เป็นใจผู้รู้ ในลำดับอย่างนี้เรียกว่าตัดด้วยปัญญาญาณมันไม่ใช่ตัดด้วยสมาธิ จิตสงบเห็นความคิดดีชั่วไม่ดีไม่ชั่วเห็นแล้ววิปัสสนาเห็นความไม่เที่ยงของความคิดซ้ำๆซักๆปล่อยวางซ้ำๆซักๆใจผู้รู้ปล่อยวางความคิดซ้ำๆซักๆถ้ามันปล่อยวาง ไม่เป็นสมุจเฉทประหารความเห็นผิดไม่ขาดอย่างสมุจเฉทความลังเลสงสัยไม่ขาดเป็นสมุจเฉท มันก็ปล่อยวางชั่วครั้งชั่วคราวปล่อยวางความคิดชั่วครั้งชั่วคราว ใจผู้รู้ก็เป็นใจผู้รู้ ไม่ใช่ความคิดเหมือนกันแต่มันยังไม่ ประกาศชัยชนะ คือว่า ความเห็นผิดความลังเลสงสัย มันยังไม่ขาดไปจริงๆไง มันเป็นการปล่อยวางชั่วครั้งชั่วคราว เราก็ต้องทำจิตให้สงบเข้ามาซ้ำซาก แล้วก็ไปพิจารณาซ้ำซากมันก็จะปล่อยวางซ้ำซาก ในลำดับที่มันจะทำลายกันขาดจริงๆ คุณธรรมโสดาบันมันจะขาดนั้น จิตมันต้องเกิดปัญญาญาณเห็นความไม่เที่ยงของความคิดดีชั่วไม่ดีไม่ชั่วมันเห็นกันจริงและจังลงไปแล้วขั้นที่ว่ามันปล่อยวางความคิดขาดออกไปเลยเป็นสมุจเฉทประหารลงไปใจผู้รู้เป็นใจผู้รู้ความคิดตอนนั้นดับ ไปชั่วระยะการเวลาหนึ่ง ใจผู้รู้ทรงสภาวะของการปล่อยวางไว้อยู่อย่างนั้น ใจผู้รู้ทรงสภาวะของการปล่อยวางไว้อยู่อย่างนั้น สักระยะการเวลาหนึ่ง มันเป็นสัมมาวิมุตติ สัมมาวิมุตตินั่นน่ะ มันเกิด ทีนี้เมื่อว่ามันคลายตัวแล้วอ่ะ ทีนี้เมื่อมันคลายตัวแล้วอ่ะ มันก็ไม่ลืมถ้ามันประหารเด็ดขาดนะถ้ามันคลายตัวแล้วไม่มีอ่ะ หายสงสัยเลย มันคลายตัวแล้วอ่ะถึงจะมีความคิดดีชั่วไม่ดีไม่ชั่วเกิดขึ้นนะ ที่จะมาลังเลสงสัยว่าเป็นตนไม่มีความลังเลสงสัยวิจิกิจฉาขาดไป ถึงจะมีความคิดดีชั่วไม่ดีไม่ชั่วเกิดขึ้นมาก็ตามเถอะ ตนเองก็เหมือนกับน้ำกลิ้งบนใบบัวแต่มันเป็นน้ำกลิ้งจิตชนิดนี้ มันเป็นสัมมาวิมุตติปราศจากความเห็นผิดว่าความคิดดีชั่วไม่ดีไม่ชั่วเป็นตนแล้วเนี่ยมันปราศจากความเห็นผิด มันปราศจากความเห็นผิดว่าดีว่าชั่วว่าความคิดดีชั่วไม่ดีไม่ชั่วเป็นตนแล้วเนี่ย ใจผู้รู้มันเป็นสัมมาวิมุตติ สัมมาปัญญามันมีแล้ว ใจผู้รู้มันเป็นสัมมาวิมุตติ มันเป็นสัมมาทิฏฐิเกิดขึ้นแล้วอ่ะ เห็นความคิดดีชั่วไม่ดีไม่ชั่วเห็นจริงจังลงไปแล้วว่าไม่ใช่ตน ตนไม่ใช่ความคิดดีชั่วแล้ว ความคิดดีชั่วไม่ดีไม่ชั่วไม่ใช่ตนแล้วตนเป็นตน ไม่ใช่ความคิดดีชั่วไม่ดีไม่ชั่วนั้นเลย ถึงจะมีความคิดดีชั่วไม่ดีไม่ชั่วเกิดขึ้นมาก็ตามเถอะ ใจผู้รู้นั้นน่ะที่มันสังหารความเห็นผิด กันขาดกระเด็นไปแล้วด้วยปัญญาญาณด้วยการพิจารณาเห็นความไม่เที่ยงจริงจังลงไปนั่นน่ะ ด้วยปัญญาธรรมด้วยการเดินทางทางธรรมนั่นน่ะ จิตเดินทางทางธรรมจิตเดินทาง มีศรัทธาเป็นหัวจักรมีความเพียร มามีความเพียรนำสตินำสมาธินำปัญญามา จิตเดินทางทางสติธรรมทางสมาธิธรรมจิตเดินทางปัญญาธรรมเดินทางด้วยการพิจารณาความคิดดีชั่วไม่ดีไม่ชั่วจนมันเห็นว่าไม่เที่ยงจริงมันปล่อยวางขาดลงไปจริงๆแล้วก็ มันสมุจเฉทประหาร มันจะไม่ลืมเลยไอ้ความลังเลสงสัยว่าจะมาสงสัยว่าเป็นตนนั้นไม่มีอ่ะหายเลย นะสังโยชน์สามขาด กระเด็นไปเลยเป็นโสดาบันเท่านั้นแหละ นั่นน่ะแต่ความหลงในส่วนละเอียดมันก็ยังมีแต่ความเห็นผิดที่มันจะเห็นว่าเป็นตนมันไม่มีแล้ว มันไม่มีทางเลยละ ถ้ามันสังหารจริงๆเนี่ย ที่จะมาลืมว่า ความคิดที่เป็นตนไม่มีมันจะไม่เห็นว่าเป็นตนเลย แม้แต่ความคิดที่เป็นปัญญาก็ตามเถอะมันใช้แล้วมันก็ปล่อยวางได้นะแม้แต่ความคิดที่เป็นปัญญาที่ใครควรพิจารณา ความคิดน่ะที่ใครควรพิจารณากายเวทนาจิตธรรมพิจารณาจิตพิจารณาความคิดพิจารณาธรรมลมน่ะปัญญาความคิดนั้นมันใช้แล้วมันก็ปล่อยวางได้นะโสดาบันนะมันจะไม่หนักใจต่อปัญญาด้วยนะ เพราะมันเข้าใจตนคือผู้รู้นั้นชัดเพราะผู้รู้มันเป็นสัมมาวิมุตติบ้างแล้ว สัมมาญาณวิมุตติของโสดาบันมันมีแล้วไงมันปราศจากความเห็นผิดว่าความคิดเป็นตนธรรมอารมณ์เป็นตน กายเป็นตนเวทนาเป็นตนแล้วอ่ะ เมื่อมันพิจารณาจิตพิจารณาความคิดดีชั่วไม่ดีไม่ชั่ว มันละสังโยชน์ด้วยการพิจารณาจิตเช่นเนี้ย เป็นอันว่าใจผู้รู้มันรู้ชัดในตัวของมันน่ะจ้างให้มันก็ไม่ไปมีความเห็นผิดว่ากายเป็นตนความสุขความทุกข์ในกายในใจเป็นตนหรอกจ้างให้ใจผู้รู้มัน สังโยชน์สามมันขาดแล้วเนี่ย จากการพิจารณาความคิดดีชั่วไม่ดีไม่ชั่วเรียกว่าพิจารณาจิตจนได้โสดาบัน เกิดสัมมาวิมุตติเป็นผู้รู้ที่ หลุดพ้น จากความเห็นผิดว่าความคิดเป็นตนตนเป็นความคิด ความลังเลสงสัยขาดหายไป แต่มันเป็นสัมมาวิมุตติของโสดาบันเท่านั้น นั่นน่ะถ้ามันขาดด้วยการที่เรียกว่าพิจารณา ประหารสังโยชน์ด้วยการพิจารณาจิต เรียกว่าพิจารณาจิตจนสังโยชน์สามมันขาด เมื่อสังโยชน์สามมันขาด เมื่อผู้รู้มันตัดสังโยชน์สามขาด ด้วยการพิจารณาจิตพิจารณาความคิดดีชั่วไม่ดีไม่ชั่วฉะนั้น ผู้รู้เป็นผู้รู้ มันรู้ตนเองชัดขนาดนั้นน่ะ จ้างให้มันก็ไม่ไปเกิดสังโยชน์สามในธรรมารมณ์ในกายในเวทนาในความสุขความทุกข์ทางกายในความสุขความทุกข์ทางใจหรอก มันก็ละได้เหมือนกันหมด เนี่ยเรียกว่าพิจารณาจิตจนได้โสดาบัน เรียกว่าพิจารณาเฉพาะจิต แต่จำไว้ว่า จิตสงบต้องเห็น จิตสงบแล้วเห็นมันสำคัญมากเลย จิตสงบเห็นนั่นนะมันสำคัญ จิตสงบเห็นกายเห็นเวทนาเห็นความคิดดีชั่วไม่ดีไม่ชั่วจิตสงบเห็นธรรมอารมณ์ เห็นด้วยการพิจารณาเท่านั้น หรือว่าจะพิจารณากายก็ได้โสดาบันก็ได้เหมือนกันสภาวะจิตมันก็จะปล่อยวางขาดออกมาอย่างเงี้ยถ้าคนที่พิจารณากายนั้น ก็พิจารณาเหมือนกันนั่นแหละ พิจารณา ให้เห็นผมขนเล็บฟันหนังให้เห็นเป็นชิ้นเป็นอันก็ได้ก็ทำลายขั้นพิจารณากายนั้นมันก็พิสดารออกไปเห็นเป็นชิ้นเป็นอันเห็นเป็นร่างกระดูกเห็นเป็นชิ้นเป็นอัน ผมขนเล็บฟันหนังนี่เอ็นร่างกระดูกให้เห็นเป็นชิ้นเป็นอันไปก็ได้มันก็ทำลายความเห็นผิดได้ ให้เห็นเป็นสภาวะเย็นร้อนแข็งสุขทุกข์ความสบายไม่สบายในร่างกายได้เห็นความสุขความทุกข์ในกายก็ได้ หรือว่า นั่นน่ะหรือจะพิจารณาสลับกันไปสลับกันมาเนี่ยพิจารณากายบ้างเวทนาความรู้สึกในกายในจิตใจความรู้สึกนึกคิดบ้างพิจารณาธรรมอารมณ์บ้างพิจารณากลับไปกลับมาจิตสงบ ละวางความคิดออกไปก่อนขณะที่ละวางความคิดแล้วทำจิตให้สงบเข้ามาเนี่ยมันไม่ได้เป็นการตัดความคิดด้วยปัญญามันเป็นการละวางด้วยคำบริกรรมพุทโธธัมโมสังโฆสัมมาหลังบ้างมันเป็นการละวางความคิดไปเลยด้วยการมากำหนดจิตให้อยู่กับ ลมหายใจเข้าออกบ้างเรียกว่าละวางด้วยการทำสมาธิเข้ามาโดยตรง เพราะเราต้องการมีสมาธิเป็นหลักจิตสงบตั้งมั่นเนี่ยมันเป็นหลักเลย แล้วเห็นกายเวทนาจิตธรรมมันจึงจะเป็นภาวนามยปัญญาคนที่ไม่มีจิตที่สงบเลย แล้วลำดับที่ใช้ปัญญาเนี่ยนะเรียกว่าปัญญาอบรมสมาธิ ก็ต้องใช้ ก็ดูว่ามันทำสมาธิมาโดยตรงได้ไหมถ้าทำสมาธิโดยตรงไม่ได้พุทโธธัมโมสังโฆสัมมาหลังกำหนดลมหายใจโดยตรงมา ละวางความคิดข้างนอกไป กำหนดลมหายใจให้สงบมาโดยตรงยังไม่ได้ก่อนน่ะก็ใช้ปัญญาอบรมฟาดฟันเข้าไปนั่นนะจิตมันไปคิดมันวุ่นวายมันฟุ้งซ่านมาอยู่มันไปคิดในเรื่องราคะโทสะกับคนอื่นในความหลงกับคนอื่นนั่นนะก็ให้พิจารณาร่างกายคนอื่นให้เห็นเป็นซากศพไปให้เห็นความแก่ความเจ็บความตายในร่างกายคนอื่น แล้วก็ให้เห็นโทษของความคิดหรือจะพิจารณาให้เห็นโทษของความคิดจนจิตมันสงบปล่อยวางความคิดเข้ามาแล้วมันสงบตั้งมั่นเข้ามาก็ได้ นี่เรียกว่าปัญญาอบรมสมาธิ ที่สำคัญคือสมาธิ เพื่อให้ได้สมาธิก่อน เมื่อจิตสงบแล้วก็ออกเห็นกายเวทนาจิตธรรมเห็นความคิดดีชั่วเห็นธรรมอารมณ์เห็นแล้วพิจารณานี่มันถึงจะเป็นภาวนามยปัญญาที่แท้จริงแล้วจิตมันจะตัดจริงเพราะมันมีสมาธิมันมีกำลัง มันมีสัมมาสมาธิไง เอวัง